มาแล้วกราบสวัสดีนะครับสาวก LINE Rangers เหมือนเดิม ช่วงนี้เกียร์คริสต์มาสเข้ามาใหม่ หลังจากที่เราได้เกียร์คริสต์มาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้า ดาว หก ดาว เจ็ด ดาวไปแล้ว ก็จะเหลือ ห้า ดาวอยู่ใช่ไหมครับ เกียร์ ห้า ดาว สามารถอัพให้เป็นเกียร์ หก ดาวได้โดยการอัพให้ max นะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปตีบวกอย่างอื่นไปแล้วล่ะนะครับ ก็แบบนี้นะครับ กดเข้าไปที่เกียร์ปุ๊บ อุปกรณ์ของฉัน อย่างเช่นคาถาเวทมนต์อย่างนี้ใช่ไหมครับ อัปเกรดขึ้นไป โดยใช้ของที่เป็น อ่า อันนี้มีไม่มีไม่พอ เดี๋ยวต้องไปหาเกียร์มาก่อนนะ อ่า มีไม่พอก็ยังไม่อัพให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบอื่นก่อนแล้วกัน ยังไม่อัพให้ดูแล้วกันนะ แบบที่ อ่า อันช่องที่สองก็เป็นของเครื่องแต่งกายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหาห้าดาวที่เป็นของคริสต์มาสก่อนนะ ว่ามีไหม ห้าดาวของคริสต์มาสนี่ครับ ก็จะมีอยู่ สมมุติว่าแบบนี้นะครับ เราอัปเกรดขึ้นไป ห้าชิ้น อ่า สมมุติเอาถุงมือใส่เข้าไป สองแล้วนะ ของที่เราคิดว่าจะไม่ใช้อ่ะ สองแล้วนะฮะ อันนี้เท่าไหร่ หกสิบสี่เว้ย สองร้อย อันนี้เยอะ อ่า แบบนี้ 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 อ่า แม็กห้า เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ อัพขึ้นไปปุ๊บ แล้วตีบวก พอตีบวกเสร็จแล้วนะครับ ใส่ไปอีกสี่แสนห้าเนี่ย มันก็จะได้เกียร์หกดาวเป็นของคริสต์มาสนะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ ก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่น้องได้นะครับ โอ้โห ไม่ใช่น้อยเลยนะ เลือดหกสิบสี่นี่คือเต็มนะครับ เออ สามร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยนะครับ หนึ่งชิ้นได้แล้วนะครับ อ้าว เดี๋ยว ชิ้นต่อไป ถ้าเกิดว่าเรามีเพชรเหลือ เราอยากจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆกว่านี้ เราก็กดทีละยี่สิบเพชรได้นะครับ เมื่อกี้นี้นะฮะ อ่ะ ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไป อัปเกรดกันต่อ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้ห้าดาว เราก็เอามาตีบวกไปเลยนะครับ ระวังกดพลาดนะครับ ระวังกดพลาดไปโดนเกียร์คริสต์มาสนะครับ <coughs> อ่า ตีบวกกันต่อนะครับ สี่แสนห้า ป๊าบเข้าให้ ก็จะได้มาแบบนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครมีเพชรเหลือก็อยากได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มก็ ทำได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะยังคงเป็นคริสต์มาสอยู่หรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบอื่นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องทดสอบกันดูนะครับ อ่า สองชิ้นแล้วนะครับ ที่ตีบวกมานะครับ ต่อไปตีบวกชิ้นที่สาม เรามีสี่ชิ้นนะครับ ก็ตีบวกไปเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สอง หาห้าดาวครับ ห้าดาวของเกียร์คริสต์มาส นี่นะครับ ตีบวก ปึ๊บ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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ตีบวกเสร็จแล้วอัปเกรด ปั๊บ โอ้โห อันนี้สุดครับ อันนี้เจ็ดสิบสามจุดห้าครับ แทบจะสี่สี่สี่เลยแล้วครับ เนี่ย อันนี้สุดหน่อยฮะ อันนี้คือว่าค่าเยอะครับ นะ อันต่อไป เออ แล้วก็อย่าลืมล็อกด้วยนะ น้องๆครับ ต้องการล็อกอุปกรณ์ปัจจุบันให้ขายไม่ได้หรือไม่ล็อก ล็อก การพลาดนะครับ การพลาดนะ ล็อกไว้ ล็อกไว้ อ่า ล็อกไว้ ล็อกไว้ เกียร์ดีๆแบบนี้ต้องล็อกแล้วครับ เออ ต่อไปอัปเกรดอีกหนึ่งชิ้น โอ้โห สรุปแล้วได้เยอะเลยนะ ไม่ใช่ว่าน้อยๆเลยนะ พอตีบวกแล้วเนี่ย เพียบ อ่า อัปเกรดกันต่อ ปึ๊บ อ่า หกสิบสี่ ก็พอได้ครับ หก หก สามสิบหก กับ ยี่สิบสี่ ก็เป็น สามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ อันนี้ พลังโจมตีกายอาจจะน้อยแต่เลือดเยอะครับ เอาไปใส่ตัวยืนได้นะครับ ตัวแบกๆทั้งหลายนะ มีทั้งเลือด มีทั้งโจมตีกาย แล้วก็หลบ skill นะครับ สามสิบหก สามสิบหก ก็เป็น สี่สิบ กว่านะครับ บวกหลบ skill ไปเป็น สี่สิบ กว่านะครับ โอเค แล้วค่อยอัพให้มันสุดเอาเองกันนะครับ อ่า ตอนนี้ของลุงก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับ เครื่องแต่งกาย ต่อไปก็จะเป็น ด้านหลัง นะครับ นี่อุปกรณ์ตรงนี้มี ห้าดาวอะไรอยู่บ้าง ห้าดาวที่เป็นเกียร์คริสต์มาสก็จะมีอยู่สามชิ้นนะครับ กระดิ่ง ลุงก็จะได้สามอันนะครับ ตีบวกไป โอ้สรุปแล้วตึมครับทีนี้นะ ตีบวกไปนะครับ แต่ต้องมีพวกเกียร์ตีด้วยนะครับ เกียร์ตีบวกต้องเยอะด้วยนะ อ้าวสองตอนตีบวกดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะตีบวกผิดอ่านี่พวกนี้ได้ โอเค มาแล้วครับหนึ่งชิ้น อ่า จาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นมาเป็น นี่ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า นะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกกับสาม ก็เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลบ skill แล้วก็ลดแร่อีกประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะฮะ อ่า ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นนี้ อัปเกรดโอเค แม็ก อ่ะ ตังยังพออยู่นะครับสาม สิบแปด หกแปด สี่สิบแปด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ สองชิ้นแล้วนะครับ เอาล็อกครับน้อง ล็อกไม่ให้ขายนะครับ ทุกชิ้นที่เราได้มาก็ อย่าลืมล็อกกันนะ อ้าว ชิ้นสุดท้ายครับ อัปเกรด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แม็กโอเค หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ลดแรกอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบ skill ก็อีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมค่อยๆดูนะครับ ตีบวกกันให้ดี อ่า แล้วก็อย่าลืมล็อกตามที่บอกกันด้วยนะ ตอนนี้ก็จะมี เกียร์หกดาว ของเกียร์คริสต์มาสอยู่ ค่อนข้างเยอะแหละ นะครับ หนึ่งสองสามสี่อ่า อันนี้สี่ชิ้น สี่แล้วนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด โอ้โหนี่อีกอันนี้รอ เดี๋ยวมีเกียร์เยอะๆมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอามาตีบวกอีกสี่ชิ้นนะครับ คาถาเวทของลุงเหลืออีกสี่ชิ้นนะครับด้านหน้า นะฮะ อันไหนไม่ได้ใช้ก็ ตัดตัดเอามาถอดออกมาก็มาตีบวกกันได้นะครับ อ่าอันไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยชอบใจอย่างไรกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับโชคดีสวัสดีครับ